สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับรายการ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ นะคะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งตัวตนของเราในแนวทางความคิดอัตตะในช่วงระยะเวลาเดือนนี้นะคะ ก็จะมีความคิดที่คาดหวังบางสิ่งบางอย่างกำลังอินกับเรื่องบางเรื่อง แล้วก็รู้สึกว่าจริงจังมากๆเลยอ่ะ แบบเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี วางแผนมาเป็นอย่างดี รอคอยจังหวะเวลาที่คิดว่าใช่ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเลยนะคะ เปิดตัวตู้มนะคะ Grand Opening แล้วก็แฮปปี้ แล้วก็มีความสุขนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ แอบรัก แอบชอบ แอบให้ความสนใจอยู่ห่างๆนะคะ แล้วก็ในวันที่เราจะไปขอเป็นแฟนเนี่ยก็คือแบบมั่นใจมากๆแล้วว่าคุณแบบคุณเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี คุณศึกษาความเป็นตัวตนของเขามาเป็นอย่างดี หรือถ้าจะตีความหมายในเชิงเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็สามารถจะเป็นไปได้นะคะ ว่าอยากจะทำธุรกิจใหม่ๆ อยากจะทำงานใหม่ๆ อยากจะได้รับโอกาสที่ดีทางการงานใหม่ๆนะคะ ตัวคุณเองก็จะมีการเตรียมความพร้อมวางแผนพัฒนาศักยภาพของตัวเองในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาค่อนข้างจะดีงามมากเวอร์ แล้วก็รอแค่จังหวะที่มันจะได้ก็เท่านั้นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของหินะ หินะก็คือเรื่องของความหายนะ ความไม่ดีไม่งามในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ อาจจะมีพฤติกรรมอะไรที่ค่อนข้างจะทำให้เรารู้สึกว่าเสพติดจนเกินไปนะคะ อย่างเช่นนะ อย่างเช่นเสพติดอะไรหรอ อ่ะ เดี๋ยวจะขยายความให้เข้าใจอย่างชัดเจนนะคะ เช่นติดเกม อ่า ติดเกมงอมแงมเลย ไม่หลับไม่นอนเลย ไม่ทำงานอะไรเลยนะคะ หรือถ้าอยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาก็ถึงขั้นว่าแบบลาลาเรียนบ้างในบางครั้งบางคราเป็นเพราะว่าเมื่อคืนโหมเล่นเกมหนักไปหน่อยก็มีนะคะ หรือว่า เอ่อ ในบางคนเนี่ยก็อาจจะติดซีรีส์ดูซีรีส์จนดึกตาช้ำเลยนะคะ แล้วก็ทำให้แบบ สุขภาพร่างกายมัน มันไม่ค่อยจะดีอะค่ะ ดังนั้นแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูก็แล้วกันนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของทนัง ทนังก็คือเรื่องของ เกณฑ์การเสียเงินในช่วงนี้คุณจะเสียไปกับเรื่องของอะไรนะคะ มีคนที่วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการอยากจะปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ทุบบ้าน สร้างบ้าน รีโนเวทบ้าน หรือว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมบำรุงบางสิ่งบางอย่างที่มันมีการชำรุดทรุดโทรมไปบ้างนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของปีตา ปีตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือหัวหน้างานของคุณนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าโห ในสายตาของเขาเนี่ยมองคุณว่าเป็นเพชรก็ว่าได้ มองคุณว่าเก่งมาก เป็นลูกน้องที่มีประสิทธิภาพมากๆ ยากแก่การที่จะหาได้จากที่ไหนอะไรเงี้ย จะไปหาคนอย่างนี้ได้ที่ไหนอีกอะไรเงี้ย คือเหมือนกับคุณค่อนข้างที่จะพัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีนะคะ มีความสามารถที่ดีขึ้น มีความมุ่งมั่นกับการทำงาน มีความตั้งใจกับการทำงาน แล้วก็เรื่องของผลการทำงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนคาดหวังได้อย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาตำแหน่งของมาตา มาตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะ ช่วงระยะเวลาเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีท่านที่รู้สึกว่า คุณแม่บ่นเนาะเหนื่อยจังเลย คุณพ่อบ่น เฮ้ยไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวเลยไม่อยากจะทำอะไรเบื่อหน่ายชีวิตจังเลย มีอะไรที่ทำแล้วมันมีความสุขกว่านี้ไหมอ่าเป็นฟีลเหมือนกับหมดพลังอ่ะหมดพลังในตัวหมดความสุขหมดความสดใสหมดความร่าเริงไปนะคะก็ลูกๆทั้งหลายได้รับฟังแล้วก็อาจจะมีการพาคุณพ่อคุณแม่จองที่พักกันสักหนึ่งคืนสองคืนนะคะไป ท่องเที่ยวกันบ้างไปหาเวลารีแลกซ์ไปหาเวลาที่ทำกิจกรรมร่วมกันกับคนในครอบครัวของเราบ้างนะคะท่านจะได้มีความสุขมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะต่อมาค่ะ ตำแหน่งของโภคาโภคาก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าเป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นที่อยู่อาศัยนะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมีคนที่คิดอยากจะตกแต่งบ้านจริงๆด้วยนะอยากจะได้บ้านสวยๆอยากจะได้ตกแต่งบ้านใหม่ๆอยากจะรีโนเวทบ้านอยากจะซ่อมบำรุงบ้านนะก็จะมีเกณฑ์เสียเงินกับเรื่องตรงนี้อย่างชัดเจนนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของมัชฌิมา มัชฌิมาก็คือความพอประมาณปานกลางหรือว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรกับคุณนะคะตัวคุณเองในช่วงนี้คือ พาวในตัวเองมากๆมีความภูมิใจในตัวเองมากๆนะแต่ว่าในความพอประมาณปานกลางเดินทางสายกลางก็ยังเป็นสิ่งที่ดีอยู่นะคะถ้าเกิดนะถ้าเกิดว่าตัวคุณเองคิดว่า ฉันเก่งมากๆเลยอ่ะเก่งชนิดที่แบบทุกคนในที่ทำงานตามฉันไม่ทันอ่ะหัวหน้าฉันยังชมอยู่ทุกๆวันเลยฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากในขณะเดียวกันเลยคนที่เขามาที่หลังแต่เขาก็มีการพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเขาอาจจะแซงคุณได้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยคือทำตัวเหมือนกับเป็น แก้วน้ำที่แบบมีน้ำรินและยังไม่เต็มแก้วอะค่ะคือเราจะได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไพ่เขาก็บอกว่าไอ้ความภูมิใจตัวเองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันสร้างความมั่นใจให้ตัวเองดีมีพลังบวกกับตัวเองดีแต่ขอให้มันเป็นลักษณะพอประมาณปานกลางก็แล้วกันนะคะต่อมาค่ะ บรรทัดที่สองไพ่ใบแรกนะคะตำแหน่งตนุตัวตนของคุณในแนวทางการปฏิบัติพฤติกรรมในช่วงระยะเวลา นี้นะคะก็จะมีการปลดล็อกค่ะปลดล็อกก็คือเหมือนกับอะไรที่เคยคิดไว้ว่าจะทำให้มันสำเร็จสำเร็จแล้วค่ะอะไรที่เคยคิดไว้ว่าฉันจะต้องได้รับโอกาสดีๆเหล่านั้นมาให้ได้คุณก็ทำได้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอะไรเนี่ยอะไรมันก็ได้ดั่งใจคุณไปซะหมดนะคะก็เรียกได้ว่าแฮปปี้แล้วก็มีความสุขกับตัวเองมากๆเลยค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของกดุมภะก็คือเรื่องของเกณฑ์การเงินอ่าดีไปซะหมดมันก็คงจะไม่ใช่นะคะการเงินในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะติดติดขัดขัดไปบ้างนะคะหรือว่า อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับ ไม่สามารถจะใช้เงินได้แบบตามใจตัวเองทุกๆเรื่องขนาดนั้นนะในบางรายก็อาจจะมีเรื่องของภาระหนี้สินด้วยเป็นภาระหนี้สินบัตรเครดิตนะคะหรือว่าเป็นภาระหนี้สินเล็กๆน้อยๆนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่สามารถจะใช้เงินได้แบบเต็มที่มากขนาดนั้นต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะก็คือเรื่องของเพื่อนนะคะเพื่อนในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะผิดใจกันหรือโกรธเคืองกันนะคะหรือว่าสถานการณ์ที่มันจะสามารถเกิดขึ้นได้เนี่ยยกตัวอย่างเช่น เพื่อนมีแฟนเพื่อนทะเลาะกับแฟนเพื่อนบอกให้เรามาช่วยขนของหน่อยเพื่อนจะออกจากหอแล้วฉันจะไม่อยู่กับมันละฉันเบื่อมันแล้วฉันจะเลิกกับมันอ่ะเราก็หวังดีไงเป็นเพื่อนไงก็ไปช่วยคนเขานะพอคนไม่ทันไรเลยเขากลับไปคืนดีกันค่ะแล้วคนอย่างเราเพื่อนอย่างเราคือเป็นยังไงคะก็จุดจุดจุดนะคือเติมคำในช่องว่างกันเองนะคะมันมีโอกาสที่จะเกิดสถานการณ์แบบนี้กับเรื่องของเพื่อนนะคะดังนั้นถ้ามันมีแนวโน้มว่าจะเป็นไปได้ที่มันจะมีเพื่อนที่เขาแบบมาขอความช่วยเหลือหรือขอคำปรึกษากับปัญหาชีวิตของเขาในเรื่องของความรักนะเราก็ทำเป็นเหมือนกับรับฟังไปแต่คุณจะตัดสินใจยังไงเรื่องของคุณฉันไม่เกี่ยวฉันไม่ยุ่งนะอย่างนี้จะดีกว่านะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของ พันธุ พันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้องนะคะช่วงนี้นี่รู้สึกว่าจะทำตัวเป็นศิลานีนะคะเนี่ยคือมีแต่คนมาขอคำปรึกษาจากคุณทั้งนั้นเลยนะคะรวมไปถึงญาติพี่น้องของคุณด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะมาขอคำปรึกษาที่ค่อนข้างจะสำคัญสำหรับชีวิตเขามากๆเลยเป็นเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างแล้วก็มีทางที่ดีและมีทางที่ไม่ดีเช่นเดียวกันก็คือรับฟังแต่คนที่ตัดสินใจก็บอกให้เขาตัดสินใจเองด้วยตัวของเขาเองก็แล้วกันนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะเรื่องของลูกนะคะท่านใดก็ตามที่มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการอยากจะมีลูกแนะนำว่าไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณให้ความเคารพได้เลยนะคะมีเกณฑ์ที่ท่านจะช่วยดลบันดาลกับเรื่องของการมีบุตรได้รวมไปถึงท่านใดก็ตามแต่ที่มีลูกอยู่แล้วนะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความสุขุมมีความว่านอนสอนง่ายอยู่ในโอวาทเป็นเด็กดีเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัวค่ะในบางรายคือ อาจจะไม่ได้เรียบร้อยมากขนาดนั้นก็คือโจรขโมยไปตามช่วงวัยของเขานะคะแต่ว่าในบางรายเนี่ยก็จะเหมือนกับคือต่อให้เขาดื้อๆหน่อยๆแต่ว่าเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มีคำพูดคำจาอะไรที่เรียกได้ว่าก๊อปปี้ผู้ใหญ่มาพูดเลยก็ว่าได้บางคำเนี่ยเรารับฟังเรายังตกใจเลยว่า หนูไปรับรู้คำพูดเราดีมาจากไหนลูกอะไรเงี้ยคือมีความโตเป็นผู้ใหญ่กว่าวัยมากๆเลยนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาในทางที่ดีนั่นเองค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของอริคู่ศัตรูคู่อาฆาตนะคะไม่ใช่ใครอื่นเลยค่ะคือตัวคุณเองนี่แหละค่ะสร้างภาระสร้างความ รับผิดชอบสร้างความเครียดความทุกข์ใจให้กับตัวเองล้วนๆเลยนะคะถ้าทำอะไรก็คือก็คือทำตัวเองนี่แหละค่ะเป็นอริกับตัวเองนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของเกณฑ์การเงินก็คือ วางแผนกับการใช้เงินนิดนึงนะคะอย่าไปสร้างหนี้สร้างสินอะไรที่มันเกินความจำเป็นถ้ามันเป็นไปได้นะคะแล้วก็ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเก็บตัวเก็บเนื้อเก็บตัวไม่บอกใครแล้วฟังปัญหาของผู้อื่นแต่ปัญหาตัวเองไม่เคยได้ไปบอกใครเลยคุณก็อาจจะรู้สึกเหมือนเก็บกดนิดนึงนะดังนั้นก็ อ่ะรีแลกซ์บ้างผ่อนคลายบ้างเปิดใจพูดคุยปรึกษากับคนที่คุณรู้สึกไว้วางใจบ้างนะคะก็น่าจะช่วยคลายปัญหาทางด้านจิตใจตรงนี้ได้นะต่อมาค่ะ ตำแหน่งของปัตตนิค่ะปัตตนิก็คือเรื่องของความรักหรือว่าคู่นะคะกรณีของท่านที่โสดนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็มีคนเข้ามาคุยมาทำให้รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจได้บ้างนะคะแต่ก็ยังไม่ใช่เกณฑ์ความรักที่ลงเอยได้ด้วยดีหรือว่ามีความจริงจังจริงใจในช่วงระยะเวลานี้นะคะรวมไปถึงท่านใดก็ตามที่มีคู่อยู่แล้วหรือว่า มีแฟนอยู่แล้วในช่วงนี้เนี่ยมันก็จะมีการช่วยเหลือกันบ้างเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอตามอัตภาพที่สามารถจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะคะแล้วก็เออเราทั้งคู่เนี่ยเรียกได้ว่า คบกันไปคบกันมาเนี่ยทุกคนก็จะทักเราว่าหน้าเหมือนกันเลยหน้าคล้ายกันมากทั้งที่แต่ก่อนคือไม่เหมือนกันเลยนะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะก๊อปปี้กันในช่วงระยะเวลานี้คือชอบอะไรเหมือนกันทำอะไรเหมือนกันแต่ก่อนคุณอาจจะไม่เคยฟังเพลงแนวนี้แต่อยู่ดีๆก็มาฟังเพราะว่ารู้สึกว่าแฟนเขาเปิดฟังบ่อยๆแล้วมันก็คุ้นหูแล้วมันก็รู้สึกชินแล้วก็รู้สึกชอบไปเองโดยปริยายก็เป็นไปได้นะคะก็ถือว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างจะปกติสุขดีค่ะต่อมาค่ะบรรทัดที่สาม ไพ่ใบแรกเลยนะคะตำแหน่งของมรณะสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็คือเรื่องของภาวะความกดดันภาวะความเครียดแล้วก็อยู่ดีก็ระเบิดออกมาเป็นเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่รุนแรงนะดังนั้นต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภาสุภาก็คือเรื่องของคุณงามความดีนะคะสำหรับท่านที่คิดอยากจะมีลูกมีแน่นอนเลยค่ะได้รับข่าวดีแน่นอนเลยค่ะแล้วก็สำหรับท่านใดก็ตามที่มีความคิดอยากจะเปลี่ยนโยกย้ายงานใหม่ๆหรือรอรับข่าวจากงานใหม่ๆนะคะก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการทำงานในช่วงระยะเวลานี้สำหรับท่านที่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงงานมันจะเป็นสิ่งใหม่ที่คุณไม่เคยได้ทำมาก่อนแล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่ ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณได้เรียนมาเลยนะ ก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของกัมมะ กัมมะก็คือการงาน การงานในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆ หรือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปอยู่ตำแหน่งที่ใหม่ๆ แล้วมันก็เป็นทิศทางที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมอย่างชัดเจนค่ะ ต่อมาตำแหน่งของลาภะ ลาภะคือความมั่นคงในชีวิตช่วงนี้อาจจะบู๊ อาจจะสู้ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่สุดท้ายประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของพยายะ พยายะก็คือเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้สิ่งไม่ดีไม่งามนะคะ จะมีคนที่เอาตัวเข้ามาเหมือนกับ อยากจะรู้ อยากจะส่อง อยากจะดู อยากจะรู้เรื่องราวความเคลื่อนไหวความเป็นไปของคุณอย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเราก็อาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างเป็นบางครั้งบางครานะ ก็ไม่รู้ว่าเจตนาของเขาคืออะไรนะ เหมือนกับประมาณว่าเราเป็นเซเลบเลยอะ ติดตามความเคลื่อนไหวของเราทุกๆอย่างเลยนะคะ จนเรารู้สึกอึดอัดดังนั้นก็ดูๆให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งสองตำแหน่งสุดท้าย ทาสาแล้วก็ทาสีค่ะ เป็นตำแหน่งของบริวาร คนที่ทำงานร่วมกันนะคะ แล้วเป็นคนที่สามารถที่จะครอบ เอ่อ เรียกได้ว่าไง เป็นลูกน้องอ่ะ เออ เป็นลูกน้องก็ได้ เป็นบริวารก็ได้นะคะ สามารถจะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกัน หรือว่าเป็นเพศตรงข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกับเกณฑ์ชะตาเรื่องของลูกน้องบริวาร ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจได้ไหม ทำงานร่วมกันกับเพศไหนได้ ได้หมดเลย ลูกน้องบริวารถือว่าดีมากๆ และไม่ได้สร้างปัญหาให้กับคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ นี้นะคะ